สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อาหารยังชีพ <laughs> วันนี้นะคะ ข้าพเจ้าจะมาแนะนำค่ะ เอ่อ บะ บะหมี่นะคะ บะหมี่สำเร็จรูปนะคะ ของญี่ปุ่นตัวหนึ่งนะคะ บะหมี่ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าซองเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอดีเมื่อกี้ต้มแล้วก็ลองทานไปแล้วอะค่ะ ค่ะ เอ่อ เขาจะมีทั้งซองเล็กและก็ซองใหญ่นะคะ อันนี้ข้าพเจ้านะคะ ต้มเป็นไปเป็นของซองใหญ่นะคะ ถ้าซองเล็กนี่นะคะ ก็จะประมาณเหมือนกับซองของ เอ่อ ของ เอ่อ มาม่าของเด็กอะค่ะ เล็กๆอะนะคะ แล้วก็อันนี้ซองใหญ่ก็เท่ากับมาม่าโดยปกติทั่วไปนะคะ อันนี้คือ เอ่อ เป็นของนิชชินอะนะคะ เป็นรส เอ่อ เอ่อ ชิคเก้นนะคะ รสไก่อะค่ะ นะคะ ไข่ดาวไม่มีนะคะ <laughs> รสของเขานะคะ เออ อ๋อ เดี๋ยวต้องบอกก่อนก็เหมือนโดยปกติค่ะ ไม่ต้องไปต้มน้ำร้อนหรืออะไรอย่างอื่นนะคะ ทำเหมือนกับมาม่าเลยนะคะ ก็คือใส่ซองปุ๊บนะคะ ต้มไปเลยค่ะ สามนาทีนะคะ แต่เขาไม่มีเครื่องปรุง ไม่มีพริกป่น ไม่มีอะไรให้นะคะ เอ่อ เขาสำเร็จรูปของเขามาอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติของเขาก็จะประมาณว่าเค็มๆอ่ะนะคะ ในความรู้สึกของตัวข้าพเจ้าอ่ะนะคะ ถ้าใครชอบเค็มนะคะ เอ่อ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เอ่อ ถูก ถูก ถูกปากได้ ได้เลยอะค่ะ ถ้าคนชอบรสชาติเค็มอ่ะนะคะ นี่ค่ะ เส้นก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ รสชาติจะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ หอม หอมแบบ อืม หอมแบบ อืม ยังไงอะ น้ำซุป น้ำซุปออก เอ่อ ชิโอะหน่อยๆค่ะ ออกจะเค็มๆนิดๆน่ะนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เค็มนิดๆนะคะ ออกเค็มเลยอะค่ะ นะคะ แต่ตามความ ตาม ตาม ตามความคิดของข้าพเจ้านะคะ เพราะเป็นคน เอ่อ รู้สึกไม่ค่อยทานเค็ม แต่รสชาติก็จะออกเค็ม แต่ใน เอ่อ โฆษณาหน้าซองเขารสไก่นะคะ อ้อ โดยทั่วไปนะคะ หาซื้อไม่ยากนะคะ ถ้าเป็นพวกแพ็คเล็กอะนะคะ เขาจะมีขายประมาณใส่ประมาณ เอ่อ แพ็ค แพ็ค แพ็คเหมือนแพ็คเด็กๆอะนะคะ แพ็คเล็กๆอะค่ะ พวกมาม่าซองเด็กๆอะนะคะ ที่ ที่ร้านร้อยเยนอะนะคะ เขาจะมีใส่ประมาณ น่าจะประมาณสองซองหรือสามซอง ข้าพเจ้าจำไม่ได้นะคะ ไม่แน่ใจ เอ่อ ประมาณร้อยเยนอะนะคะ ยังไม่รวมภาษี ส่วนอันแพ็คใหญ่เนี่ยนะคะ ก็ถ้าแพ็คใหญ่นี่ เอ่อ มันก็จะมีซื้อแบบว่าเป็นแพ็ครวม เอ่อ ซื้อมา เอ่อ หลายๆห่อค่ะนะคะ ค่ะ เอ่อ คุณค่าทางโภชนาการนะคะ <laughs> ก็ ก็เหมือนกับเรากินมาม่าค่ะ ยาม ยามยุคเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ มาประหยัดอะค่ะ <laughs> คือประหยัด คาร์โบไฮ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ กุ้งจ้าง คำ あの นัน นัน นันแคลอรี่เดสกะ すみません あ、開けて、開けてください。反対。
อืม
さんびゃくななじゅうななキロカロリーです。
ค่ะ ประมาณนะคะ เอ่อ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แคลอรี่นะคะ อันนี้นะคะ ค่ะ มียี่ห้อนี้มีมานานยังคะ อ่า ยี่ห้อนี้ あのな、なん、なん、何年くらいですか？古いですか？
これえ、
เพราะ
ろく、ななじゅうねんぐらいじゃない？
เออ เพราะข้าพเจ้าเห็นยี่ห้อนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ เห็นมานาน คู่ญี่ปุ่นมานานมากแล้วค่ะ
一番最初にできた
น่าจะประมาณ
カップラーメンです。あ、ラーメンですから。
อืม เป็นรุ่นแรกๆของคัพราเมงของญี่ปุ่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถือว่าข้าพเจ้าว่า อืม ต้มกินแล้วก็รสชาติแบบเข้มข้นดีนะคะ ก็สำหรับตัวข้าพเจ้าก็ถูกปากอะค่ะ ถ้าต้ม ต้มกินแล้วก็ไม่จืดอะค่ะ ถ้าไม่ได้กิน เอ่อ
あ、あったあった。
ให้ค่ะ
せんきゅうひゃくごじゅうはちねんだから、
นั่นเนี่ย โอ้โห นี่ค่ะ The original of the instant ramen ตั้งแต่หนึ่งปีหนึ่ง
えー、ろくじゅうはちねんまえです。
หนึ่งเก้าห้าแปด โอ้โห หนึ่งเก้าห้าแปด เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นิชชินยังอยู่คงยืนยงค่ะ รสอันนี้นะคะ เอ่อ ทำสะดวกทำง่าย เอ่อ รส เอ่อ ถือว่าเข้มข้นนะคะ ถือว่า เอ่อ รสชาติใช้ได้ราคาก็ไม่แพงนะคะ ค่ะ ก็ขอจบรีวิวมาม่าสำเร็จรูปนะคะ แต่เพียงเท่านี้